สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Fund for Fun อยู่กับผมธนะชัย ณ นครนะครับ เรามารายงานความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับทางด้านธุรกิจจัดการกองทุนเช่นเดิมนะครับ ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกัน จากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน UOB ประเทศไทยจำกัดนะครับ หรือ UOBAM นะครับ ล่าสุดมีการเปิดเสนอขายกองทุนใหม่ที่ชื่อว่ากองทุนเปิด United Thai Trigger Fund 6M1 Match Trigger Fund มาอีกแล้วนะครับ สำหรับ รูปแบบนะครับก็จะเสนอขายครั้งเดียวนะครับ ช่วงวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมาหรือวันสุดท้ายคือวันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะครับ สำหรับรูปแบบของกองทุนเองก็จะเน้นลงทุนหุ้นไทยที่มีปัจจัยพื้นฐานดีนะครับ แล้วก็กองทุนเองก็จะมีการพิจารณา การดำเนินงานนะครับ รับซื้อคืนหน่วยลงทุนอัตโนมัติ เมื่อหน่วยลงทุนมีมูลค่า 10.30 บาทนะครับ ต่อหน่วยณวันทำการใดภายในระยะเวลา 6 เดือน แล้วก็จะเลิกกองทุนหากมูลค่าหน่วยลงทุนถึง 10.60 บาทต่อหน่วยณวันทำการใดๆนะครับ แล้วก็ หากไม่เป็นไปตามเป้านะครับหากไม่เป็นไปตามเป้าเขาก็ทางกองทุนเองก็จะมีการเปิดรับซื้อคืนหน่วยลงทุนแบบดุลยพินิจของผู้ลงทุนนะครับ โดยผู้ถือหน่วยลงทุนเองก็สามารถที่จะขายคืนได้นะครับ แต่ไม่สามารถที่จะซื้อเพิ่มได้ อย่างไรก็ตามนะครับ ในมุมมองของ UOB เองเขาบอกว่าหากปีนี้มีการเร่งกระจายวัคซีนที่มีประสิทธิภาพและก็รวดเร็ว ก็จะทำให้ทิศทางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ มีความต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะเป็นปัจจัยสนับสนุนโอกาสการเติบโตของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยด้วยนะครับมีการคาดหมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของดัชนีตลาดหลักทรัพย์นะครับในช่วงของ 6-12 เดือนข้างหน้า ยังจะคงเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ 1,500 ถึง 1,680 จุด ครับมาถึงบริษัท หลักทรัพย์จัดการกองทุนบางกอกแคปิตอลจำกัดหรือ BCAP กันต่อนะครับ BCAP เองมีการ พูดถึงนะครับ ราคาหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีของประเทศจีนรวมทั้งกองทุนเปิด BCAP China Technology ด้วยนะครับคือมีความผันผวนแล้วก็ปรับตัวลดลงอันเนี้ย คือเป็นผลมาจากการที่รัฐบาลจีนเองเริ่มที่จะแตะเบรกความร้อนแรงของเศรษฐกิจ นะครับด้วยการลดระดับนโยบายการเงินที่เคยผ่อนปลนลง ขณะเดียวกันทางด้าน BCAP เองเขาก็บอกว่าก็คือยังมีมุมมองที่ดีต่อหุ้นเทคนะครับในประเทศจีนในระยะยาวอยู่เนื่องจากว่ามีการประเมินว่าจำนวนฐานของลูกค้าเองเนี่ย ก็ ในประเทศจีนมีจำนวนค่อนข้างที่จะมากนะครับแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับแล้วก็มีการประหยัดต่อขนาดด้วยนะครับส่งผลต่อประมาณการการเติบโตของกำไรด้วย ขณะเดียวกันนะครับภาพรวมนโยบายของประเทศของจีนเองเนี่ยก็ยังคงมีทิศทางที่ต้องการผลักดันหุ้นเทคโนโลยีแล้วก็อินโนเวชันนะครับโดยมีการประเมินว่าปัจจัยที่กดดันหุ้นจีนในปัจจุบันเป็นเพียงปัจจัยลบชั่วคราวเท่านั้น ทางด้าน BCAP เองจึงยังคงแนะนำนะครับนักลงทุนระยะกลางถึงยาวนะครับถือลงทุนแล้วก็ทยอยซื้อกอง BCAP C-Tech นะครับเมื่อราคานั้นมีการอ่อนตัวลงมา สำหรับรูปแบบของกองทุน BCAP C-Tech ก็มีนโยบายการลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับกองทุนปลายทางมีการกระจายการลงทุนในตราสารทุนต่างประเทศของบริษัทที่ดำเนินการและก็มีรายได้ส่วนใหญ่มาจากประเทศจีนเน้นทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเทคโนโลยี มาต่อกันที่บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัดหรือ SCBAM ก็มีการเปิดเสนอขายกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Compact Return 1YO นะครับ รูปแบบของกองทุนก็มีอายุ 1 ปี มูลค่าโครงการนั้นอยู่ที่ประมาณ 3,500 ล้านบาท แล้วก็เปิดขายหน่วยลงทุนครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมาวันสุดท้ายนะครับคือวันที่ 24 พฤษภาคมนี้นะครับ แล้วก็ลงทุนขั้นต่ำนั้นอยู่ที่ประมาณ 500,000 บาท กองทุนนี้นอกจากจะได้รับผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกับเงินฝากนะครับจากการลงทุนในส่วนของตราสารหนี้แล้วก็ ยังมีการเพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทนในตลาดหุ้นจีน A-share จากการลงทุนในสัญญาวอร์เรนต์ที่อ้างอิงกับดัชนี China AMC CSI 300 Index ETF ด้วย ขณะเดียวกันนะครับจีนก็ยังคงมีปัจจัยเชิงบวกหนุนให้ตลาด ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับเช่นการที่ภาครัฐก็ มีการสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจผ่านนโยบายการเงินและก็การคลัง นะครับจากการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อเนื่องนะครับรวมถึงปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของประเทศจีนนะครับแล้วก็สามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดได้ดีนะครับประกอบกับการที่ IMF เองมีการคาดการณ์การเติบโตเศรษฐกิจจีนปี 2564 นะครับหรือ 2021 นี่แหละนะครับอยู่ที่ 8.4% นะครับซึ่งก็สูงกว่าคาดการณ์การเติบโตเศรษฐกิจ โลกแล้วก็กลุ่ม EM นะครับ มาถึงบลจ.กรุงไทยกันบ้างนะครับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนหรือ KTAM ได้เปิดเสนอขายกองทุนใหม่กองทุนเปิดกรุงไทย Global Fixed Income 1Y22 อายุของกองทุนอยู่ที่ 1 ปีวันสุดท้ายที่จะขายก็คือ 25 พฤษภาคมนี้ลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาท กองทุนก็จะมีการเน้นลงทุนใน ทรัพย์สินประเภทตราสารหนี้รวมกันทุกขณะไม่น้อยกว่า 80% ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน แล้วก็กองทุนเองมีนโยบายการลงทุนในตราสารหนี้เงินฝากแล้วก็ตราสารหนี้ทางการเงินที่มีอันดับความน่าเชื่อถือของตราสารของผู้ออกตราสารอยู่ในอันดับที่สามารถลงทุนได้หรือ investment grade นะครับหรือจะมีการลงทุนในหน่วยของ CAS นะครับของกองทุนรวมที่มีนโยบายการลงทุนในทรัพย์สินประเภทตราสารหนี้ กองทุนก็อาจจะมีการพิจารณาลงทุนนะครับในตราสารแห่งนี้นะครับที่มีอันดับความน่าเชื่อถือของตราสารหรือของผู้ออกตราสารที่ต่ำกว่าที่สามารถลงทุนได้หรือ non investment grade นะครับผมนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของบลจ.กรุงไทยนะครับ สุดท้ายมาที่บลจ. MFC กันบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน MFC จำกัด เปิดเสนอขายกองทุนเปิด MFC China Bond นะครับ ก็จะมีการลงทุนในตราสารหนี้จีนจีนนี่กำลังคึกคักเลยทีเดียวนะครับลงทุนในตราสารหนี้จีนผ่านกองทุนของ BGF China Bond Fund ก็บริหารโดย BlackRock นะครับเสนอขายถึงวันที่ 25 พฤษภาคมนี้ สำหรับกองทุนดังกล่าวก็มีนโยบายการลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศเพียงกองทุนเดียวนะครับขณะเดียวกันกองทุนหลักเองก็เป็นกองทุนที่อยู่ภายใต้ของ BlackRock Global Fund นะครับบริหารจัดการโดย BlackRock นะครับก็มีความโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของความสามารถลงทุนในตราสารหนี้นะครับที่ผู้ออกตราสารหนี้ดำเนินกิจการหลักในประเทศจีนในทุกตลาดนะครับ มาถึงผลตอบแทนของกองทุนกันบ้างนะครับในสัปดาห์นี้นะครับจะนำเสนอผลตอบแทนของกองทุน หุ้นไทยขนาดกลางแล้วก็เล็กหรือ Middle Small Cap ผลตอบแทนสูงสุด 10 อันดับแรกย้อนหลัง 1 ปีนะครับข้อมูลสิ้นสุดณวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมา มาดูกันเลยนะครับว่าอันดับ1ถึง10 มีกองทุนไหนบ้าง อันดับหนึ่งที่ทำผลตอบแทนได้สูงสุดนั่นก็คือกองทุนเปิด Taris Middle Small Cap หุ้นทุนนะครับบริหารโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Taris ผลตอบแทนที่เขาทำได้คือ 78.74% อันดับ 2 กองทุนเปิดกรุงไทยหุ้น Middle Small Cap นี่ก็บริหารโดยบลจ.กรุงไทยเช่นเดียวบลจ.กรุงไทยนะครับ ผลตอบแทนที่ทำได้คือ 76.51% อันดับ 3 กองทุนเปิด KKP Small and Middle Small Cap Equity บริหารโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนภัทรผลตอบแทน 67.88% อันดับ 4 กองทุนเปิด Tisco Middle Small Cap Equity ชนิดหน่วยลงทุน A เป็นของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Tisco ผลตอบแทนที่ทำได้คือ 62.54% แล้วก็อันดับ 5 กองทุนเปิด United Thai Small and Mid Cap Equity Fund บริหารโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน UOB ประเทศไทยจำกัดผลตอบแทน 61.69% นี่คือ 5 อันดับแรกนะครับของ กองทุนนะครับที่ไปลงทุนในหุ้นไทยขนาดกลางและก็เล็กนะครับที่ทำผลตอบแทนติดอันดับ1ถึง10อ่ะมาดูอันดับ6ถึง10กันต่อนะครับอันดับ 6 ก็คือกองทุนเปิด United Thai Small and Mid Cap หุ้นระยะยาวบริหารโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน UOB จำกัดนะครับผลตอบแทน 60.63% อันดับ 7 Tisco Middle Small Cap Equity เพื่อการเลี้ยงชีพบริหารโดยบริษัท Tisco ผลตอบแทน 60.11% อันดับ 8 กองทุนเปิด Tisco Middle Small Cap หุ้นระยะยาวชนิดหน่วยลงทุน B บริหารโดยบริษัท Tisco ผลตอบแทน 59.12% แล้วก็อันดับ 9 Tisco Middle Small Cap Equity เพื่อการเลี้ยงชีพก็บริหารโดยบริษัท Tisco นะครับผลตอบแทน 59.08% ส่วนอันดับ 10 ก็คือ Tisco Middle Small Cap Equity เพื่อการเลี้ยงชีพชนิดหน่วยลงทุน PVD นะครับก็เป็นของบริษัท Tisco ผลตอบแทนที่ทำได้คือ 59.08% ที่มาของข้อมูลทั้งหมดนั้นมาจากบริษัท Morningstar Research ประเทศไทยจำกัดนะครับจะเห็นได้ว่า กองทุนกลุ่มหุ้นขนาดกลางแล้วก็เล็กนะครับสามารถที่จะทำผลตอบแทนได้ดีกว่ากลุ่มหุ้นขนาดใหญ่นะครับในช่วงของ 1 ปีที่ผ่านมา ในช่วงต่อไปเป็นช่วงของ Fund Hunting นะครับในสัปดาห์นี้เราจะไปสัมภาษณ์ดร.สมชัยอมรธรรมผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนและลูกค้าสัมพันธ์บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนหรือ KTAM ครับ
ออฟฟิศคุณมีคนแบบนี้ไหม
เป็นไงบ้าง โปรเจกต์ใหม่ของลูกค้าที่ให้ไปทำ
ยากมากค่ะหัวหน้า
เสร็จหมดแล้วค่ะ
วันนี้ต้องสีแดงเท่านั้น
ถ้างานนี้ขายลูกค้าไม่ผ่านเพราะเองเลย
ไหนขอดูข้อมูลสิ
น้องๆคะ คืนนี้ไปปาร์ตี้กับพี่เจด and the gang นะ
แล้วกองทุนแบบไหนจะเหมาะกับพวกเขา ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ที่ Facebook KTAM Smart Trade
เข้าสู่ช่วงของ Fund Hunting นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในสายกับทางด้านดรสมชัยแล้ว สวัสดีครับ ดรครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณธนชัยครับ
ครับผมครับแหมขึ้นปี 2564 ผ่านมาแล้ว 1 ไตรมาสนะครับ นี่กำลังจะผ่านไตรมาส 2 ไปอีกแล้วนะครับ ล่าสุดที่ทางด้านตัวของบลจ.กรุงไทยเองมีมุมมองต่อภาวะเศรษฐกิจไทยเป็นอย่างไรบ้างครับ แล้วก็อาจจะมองของต่างประเทศเข้ามาประกอบด้วยนะครับ
คือปีนี้ทั้งปีนะครับ มองยังไงก็ตามปีนี้ทั้งปีเนี่ยแนวโน้มน่าจะดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว
ครับผม
นะครับ เราน่าจะเห็นโกรทในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยกลับมาเป็นบวกกันในแทบทุกประเทศนะครับ แต่เป็นแค่แต่ละประเทศเนี่ยความเร็วของการฟื้นตัวเนี่ยมันจะต่างกันตรงที่เรื่องของวัคซีนเป็นหลักนะครับว่า
ครับ
ประเทศไหนที่มีการแจกจ่ายวัคซีนได้เร็วนะครับเราก็จะเห็นการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้น
ครับผม ครับ
นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างอเมริกาที่ทุกคนรู้นะครับ อังกฤษหรือว่าอิสราเอลเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีการแจกจ่ายวัคซีนได้ค่อนข้างเร็ว นะครับ แต่พอไปดูตัวเลขเร็วๆนะครับ อย่างตัวเลขพวก Mobility Index ของพวกอย่าง Google หรือว่าของ Apple ที่เขาแทร็กดูมือถือนะครับ ว่าคนไปไหนบ้างนะครับ กลายเป็นคนอยู่บ้านน้อยลงนะครับ ออกไปจับจ่ายใช้สอยไปพวกตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยเยอะขึ้น ไปตามสวนสาธารณะเยอะขึ้น แต่ไม่ได้ไปออฟฟิศนะครับ คนยังไม่ค่อยกล้าเข้าออฟฟิศเท่าไหร่
ครับผมครับ
นะครับแต่ก็เริ่มเห็นกิจการทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับ อันนั้นคือกลุ่มที่เรียกว่าฟื้นตัวได้เร็วนะครับ ส่วนใครที่แจกจ่ายวัคซีนได้ช้า เรื่องของการฟื้นตัวก็อาจจะเป็นในช่วงถัดไปนะครับแล้วก็ต้องคอยติดตามเรื่องของการระบาดด้วยพอดีของประเทศไทยเนี่ยเราอาจจะมีการแจกจ่ายวัคซีนที่ช้ากว่าคนอื่นนะครับ
อืมครับ อืมครับผม
แล้วก็เราก็เจอการระบาดระลอก3ซึ่งยังถือว่าเป็นปัจจัยกดดันอยู่ในปัจจุบันนะครับในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยปีนี้เราคิดว่าเป็นบวกนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยอาจจะเป็นบวกที่ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับ ก็รอเรื่องของการควบคุมการระบาดให้เบ็ดเสร็จตรงนี้นะครับ แล้วก็การแจกจ่ายวัคซีนซึ่งเราคิดว่าน่าจะทำได้ดีขึ้นนะครับในช่วงครึ่งหลังปีนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าภาพในช่วงครึ่งหลังปีเนี่ยน่าจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ
ครับผม
ก็มองไปถึงประมาณสักไตรมาส3ไตรมาส4เนี่ยที่อาจจะเห็นวัคซีนที่เพียงพอที่จะให้คนเชื่อมั่นแล้วก็กลับมาใช้กิจกรรมตามปกติได้เหมือนเดิมใกล้เคียงเดิมมากขึ้นนะครับ
ครับผมครับแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เองการระบาดของโควิดก็ยังไม่ได้ ลดลงเลยนะครับยังตัวเลขยังค่อนข้างที่จะทรงตัวแถมยังเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำนะครับสรุปแล้วคือตรงนี้วัคซีนคือพระเอกเลยยิ่งมาเร็วยิ่งดี ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะว่าตัวเลขที่เราเห็นถ้าดูตัวเลขทั่วโลกนะครับว่าจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าเดิมมันเป็นทางด้านอเมริกาทางด้านยุโรปใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เขาฉีดวัคซีนกันไปเยอะแล้วเราเห็นแล้วล่ะว่าตัวเลขในอเมริกาเนี่ยน้อยลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
อืม อืม ครับ อืม ครับผมครับ
ของอังกฤษที่ฉีดไปเยอะก็ตัวเลขก็ลดลงลดผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยหาย แทบจะฮวบไปเลยนะครับแต่ที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นทางด้านอินเดียมากกว่านะครับซึ่ง
อืม
จำนวนประชากรเขาค่อนข้างหนาแน่นนะครับประชากรเยอะหนาแน่นด้วยแล้วก็เรื่องของสาธารณสุขอาจจะยังไม่ถึงกับระดับพวกประเทศในซีกโลกตะวันตกนะครับมันก็เลยทำให้การแพร่ระบาดของอินเดียเนี่ยมันค่อนข้างมากมันเลยทำให้ดูจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยค่อนข้างสูง แต่ถ้าดูสถานการณ์ล่าสุดนะครับอินเดียก็ดูเหมือนว่าตัวเลขก็เริ่มชะลอลง
ครับผม
แล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆเราก็สามารถดูแลตัวเองได้นะครับใส่หน้ากากกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับแล้วก็ ล้างเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะครับก็คิดว่าอินเดียคงเข้าสู่โหมดนั้นมากกว่านะครับงั้นก็คงดูตัวเลขน่าจะทรงๆหรือว่าค่อยๆลดลงไปในอนาคตนะครับถ้าเกิดว่า
ครับ อืมครับผม
ดูแลตัวเองได้ดีหรือว่ามีการแจกจ่ายวัคซีนที่ดีขึ้นนะครับก็ใช่วัคซีนก็ถือว่าเป็นพระเอกสำหรับปีนี้นะครับ
ครับผม ครับผมครับ ทีนี้ ปัจจัยต่างประเทศโดยเฉพาะเรื่องเงินเฟ้อของสหรัฐตรงนี้ ดร.สมชัยมีมุมมองอย่างไรบ้างครับ
ครับ พอตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเนี่ย
อืม
มันก็แน่นอนว่าคนเริ่มที่จะไปกังวลเรื่องของเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับผม
พอเงินเฟ้อที่กังวลก็มันก็คือหลักๆก็คือลามไปกังวลถึงในท่าทีของธนาคารกลางต่างๆนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าผ่อนคลายมากๆเลยเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีถ้าเกิดตอนนี้เศรษฐกิจดีขึ้นแถมมีเงินเฟ้อด้วยท่าทีของธนาคารกลางจะเปลี่ยนไปยังไงหรือเปล่านะครับ ในส่วนของเงินเฟ้อเนี่ยภาพของเงินเฟ้อเนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นดีเบตถือเป็นการถกเถียงที่ค่อนข้างร้อนแรงมากในตลาดเหมือนกันนะครับบางส่วนอาจจะมองว่าเงินเฟ้อน่าจะสูงขึ้นค่อนข้างมากเลยเพราะว่าเรามีสภาพคล่องที่เยอะเรามีภาวะเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับแต่อีกข้างนึงอาจจะบอกว่าเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในช่วงนี้มันเป็นผลชั่วคราว
อืม
นะครับจากฟื้นตัวจากที่มันเหมือนชัตดาวน์ไปจากโควิด
ครับผมครับ
นะครับแต่สุดท้ายแล้วเงินเฟ้อน่าจะชะลอลง
อืม
ในมุมมองเราอาจจะมองในด้านหลังมากกว่านะครับเพราะว่า ตัวเลขที่ประกาศที่สูงขึ้นเนี่ยอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วมันเป็นการเปรียบเทียบกับฐานที่ต่ำปีที่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดช่วงเวลาเดียวกันในปีที่แล้วเนี่ย มันเป็นช่วงที่โควิดระบาดกำลังค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับแต่ตัวเลขช่วงนี้มันก็เลยอาจจะดูสูงหน่อยแล้วมันก็มีผลจากด้านราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ย commodity ที่ปรับเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ
ครับผมครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไม่ว่าจะเป็น เหล็กไม่ว่าจะเป็นพวก soft commodity อย่างพวกข้าวโพด ถั่วเหลืองเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นมาหมดซึ่งเราคิดว่าการที่ต้นทุนมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ผู้ประกอบการต้องเพิ่มราคาบ้างแต่สุดท้ายแล้วมันไปจบที่ความต้องการนะครับเพราะว่า
อืมครับผม
demand เนี่ยเราคิดว่ายังไงก็ตามเนี่ยผลกระทบจากโควิดเนี่ยมันคือการที่คนหนี้สูงขึ้นความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยลดลงนะครับงั้นอันนี้จะเป็นตัวหลักที่กดดันทำให้เงินเฟ้อในอนาคตเนี่ยไม่น่าจะพุ่งขึ้นสูงได้ไกลนักนะครับ
ครับผมครับทีนี้อยากให้มองภาพรวมของการลงทุนในตลาดทุนไทยหน่อยนะครับว่า ในนับจากตอนนี้ไปเนี่ยนะครับผม มันจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับสำหรับตลาดหุ้นไทยปีนี้ถือว่าเป็นตลาดที่ perform ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับก็ถ้าดูจากต้นปีเป็นต้นมาเนี่ยก็บวกขึ้นมา
อืมครับผมครับ
9% กว่าแล้วนะครับก็ประมาณ
ครับ
9% นะครับ ถามว่าเป็นเพราะอะไรส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าเพราะปีที่แล้วเนี่ยเราถือว่าเป็นตลาดที่ค่อนข้าง laggard นะครับมี
ครับ
underperform ชาวบ้านไปค่อนข้างเยอะนะครับปีที่แล้วเราลบประมาณสัก 5% นะครับขณะที่ไปดูอย่างสมมติอเมริกาเนี่ย
อืม
S&P ก็บวกกันสักประมาณ 15-16% ถ้ายิ่งมองเป็นระดับ
อืมครับผม
NASDAQ เนี่ยบวกไปถึง 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวสำหรับปีที่แล้วนะครับมันก็เลยด้วยความ
ครับ
laggard เนี่ยมันก็เลยทำให้ต้นปีเนี่ยจริงๆตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับมันก็มี flow เข้ามาที่ตลาดหุ้นไทยค่อนข้างเยอะนะครับ ประกอบกับที่เราควบคุมโควิดได้ค่อนข้างดีในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับแต่เราก็มาโดนแจ็คพอตระลอก2กับระลอก3นะครับมันก็เลยเป็นปัจจัยกดดันเรา
ครับ
นะครับ ถามว่าหลังจากที่จบเรื่อง laggard แล้วถ้ามองไปในอนาคตเราก็เชื่อว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยถ้าประเทศไทยได้เปิดประเทศนะครับ ตลาดหุ้นไทยน่าจะเป็นตลาดที่เศรษฐกิจไทยน่าจะเป็นเศรษฐกิจที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเพราะเป็นเศรษฐกิจที่พึ่งพิงเรื่องของการท่องเที่ยวเยอะ
อืมครับผม ครับ
ถ้าเราเปิดประเทศได้เนี่ย ทุกอย่างมันก็จะดูดีขึ้นค่อนข้างมากนะครับแต่ปัญหาคือการเปิดประเทศเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่หลายคนเคยมองว่าจะเป็นครึ่งหลังปีแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า
อืมครับผม ครับ
จะมองเลยไปจากนั้นนะครับเพราะว่าการระบาดระลอก3ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับผม
มันก็ทำให้ไทม์ไลน์ของการเปิดประเทศเนี่ยอาจจะกระทบไปด้วยนะครับ เราคิดว่าตลาดหุ้นไทย target เราจริงๆ target เราประมาณ 1,600 นะครับ
อืมครับผม
แต่เราเชื่อว่า ถ้าเกิดว่าคนมองข้ามไปถึงประมาณช่วงปลายปีแล้วเนี่ยคนอาจจะมองข้ามไปถึงปีหน้าแนวโน้มการเปิดประเทศถ้าดีขึ้นแนวโน้มการแจกจ่ายวัคซีนถ้าดีขึ้นเนี่ย มันก็อาจจะ support ให้ราคาหุ้นมัน trade สูงกว่านั้นได้นะครับแต่ถ้าเกิดมองภาพระยะยาวๆหลังจากนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าตลาดต่างประเทศเนี่ยก็มีหลายจุดที่น่าสนใจมากกว่าประเทศไทยนะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องของการลงทุนเนี่ยอุตสาหกรรมที่เรามีอยู่เนี่ยก็จะเป็นอุตสาหกรรม เราก็คุยกันมาตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับเป็นเหมือน old economy เศรษฐกิจเดิมๆเป็นอุตสาหกรรมเดิมๆนะครับก็ถ้าไปต่างประเทศได้เราก็แนะนำให้ไปต่างประเทศเพราะมันจะมีอุตสาหกรรมใหม่ๆบริษัทใหม่ๆที่อาจจะสร้างโอกาสให้เราได้มากขึ้นนะครับ
ครับผมครับทีนี้มีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการกระจายไปลงทุนต่างประเทศอย่างไรบ้างครับ
คือในการลงทุนนะครับเรา
อืม
ก็จะบอกว่า เราก็พยายามเลือกตัวที่ target ที่มี คาดว่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งที่มองข้ามไปไม่ได้ก็คือเรื่องของความเสี่ยงนะครับบางทีการที่เรากระจุกตัวเราคิดว่าตลาดนี้ดีเราคิดว่าตลาดไทยเราเชื่อมั่นตลาดไทยว่าตลาดไทยดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามันไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดเนี่ยแล้วเราถ้าเกิดว่ามีการกระจุกตัวของการลงทุนเนี่ยเท่ากับว่าเราค่อนข้างพึ่งพิงอยู่กับไม่กี่ตลาดนะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม ครับ อืมครับผม
โดยหลักการแล้วเนี่ยเราก็ยังแนะนำนะครับในเรื่องของการกระจายการลงทุนนะครับไม่ได้ว่าให้เน้นเฉพาะในตลาดหุ้นไทยอย่างเดียวนะครับ อาจจะมีการลงทุนไปต่างประเทศบ้างนะครับแต่ทีนี้สัดส่วนในการลงทุนเนี่ย ก็ต้องบอกว่าจากพอร์ตรวมของแต่ละท่านเนี่ยอาจจะต้องมองก่อนว่าต้องมีหุ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์ดี
อืม
นะครับบางคนอาจจะแค่ 10% ก็พอละบางคนก็แบบ 70-80% นะครับก็แล้วแต่สไตล์หรือความจำเป็นในการลงทุน นะครับแต่ในสัดส่วนหุ้นถ้าสมมติคิดสัดส่วนหุ้นเป็น100เนี่ย เดิมเราเคยมองว่ามีหุ้นไทยสัก70กระจายไปค่อยๆกระจายไปต่างประเทศสัก 30นะครับแต่เราก็ค่อยๆลดสัดส่วนหุ้นไทยลงมานะครับจนตอนนี้สัดส่วนที่เราแนะนำเนี่ยมีหุ้นไทยสักครึ่งหนึ่งแล้วก็หุ้นต่างประเทศอีกสักครึ่งหนึ่งนะครับ
ครับ อืม ครับผม
ถ้านับหุ้นในพอร์ตหุ้นโดยรวมนะครับก็เป็นการแนะนำให้กระจายการลงทุนไปต่างประเทศมากขึ้น
ครับผมครับตอนนี้มีกองทุนไหนมาแนะนำเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่าครับในส่วนของบลจ.กรุงไทย
ครับคือในส่วนต่างประเทศเนี่ยที่บอกว่า สไตล์การลงทุนเนี่ยมันมีค่อนข้างหลากหลายนะครับเราเคยมองไปถึงระดับที่ถ้าเดิมๆเราก็จะมองเป็นภูมิภาคใช่ไหมครับเป็นประเทศลง
ครับผม อืม
emerging market ลง developed market ลงสหรัฐลงยุโรปอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมาก็มีการมองไปถึงระดับเป็นอุตสาหกรรมนะครับมองว่าไปลงหุ้นแบงก์ทั่วโลกไปลงหุ้นเกี่ยวกับพลังงานทั่วโลกนะครับแต่กระแสที่มาค่อนข้างมากในช่วงหลังๆและเป็นกระแสที่ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีเนี่ย มันคือการลงทุนเป็นธีมนะครับเป็นธีมการลงทุนธีมคืออะไรคือเราอาจจะจับประเด็นใดประเด็นหนึ่งแล้วก็ไม่ได้เจาะถึงการลงทุนว่าอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งหรือ sector ใด sector หนึ่งนะครับเป็นการกระจายในหลายประเทศและก็ในหลาย sector นะครับอาทิเช่นอย่างวันนี้ที่ธีมที่อยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่อง climate change
ครับ
นะการเปลี่ยนแปลงทาง ภูมิอากาศนะครับซึ่งอันนี้เข้ามากระทบเราจริงๆนะครับเรารู้สึกได้ทุกวันอากาศมันก็ร้อนขึ้นฝุ่น
ครับผม อืม
PM มันก็สูงขึ้นนะครับเราส่วนตัวเราอาจจะช่วยเรื่องของปลูกต้นไม้หรือว่า ช่วยเรื่องของการทำรีไซเคิลได้นะครับในส่วนของการลงทุนเราก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราไปลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยก็จะให้ต้นทุนของการ ระดมทุนของบริษัทที่ดำเนินกิจการเกี่ยวกับ climate change เนี่ย การดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยต้นทุนเขาก็จะถูกลงนะครับมันก็เป็นการช่วยไปอีกทางหนึ่ง นะครับแล้วก็เป็นด้วยความว่าเป็นธีมที่คนยังให้ความสนใจอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเม็ดเงินที่เข้ามาในสู่ของบริษัทพวกนี้มากขึ้นนะครับโดยที่กองทุนของเรานะครับเป็นกองทุน KT Climate
ครับ
นะครับเป็นลักษณะของ Feeder Fund นะครับไปลงทุน Master Fund เป็นกองของ Schroder นะครับเป็น Global Climate Change Equity นะครับก็จะลงทุนอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Climate Change นะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ Green Energy นะครับ พลังงานสะอาดนะครับหรือบริษัทที่อย่างบริษัทเทคโนโลยีหลายบริษัทเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ไม่ได้สร้างคาร์บอนให้นะครับเป็นคาร์บอนเครดิต
อืม ครับผม
ก็จะเป็นโอกาสให้กับบริษัทพวก เป็นกองทุนพวกนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นกองทุนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ
ครับ
สิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อจะทำให้สิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นนะครับอันนี้น่าจะเป็นธีมที่ได้รับความสนใจหนึ่งในหลายๆธีมที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ
อืม ครับผมครับครับสุดท้ายครับมีคำแนะนำอะไรเข้ามาเพิ่มเติมให้กับทางด้าน คุณผู้ชมบ้างครับ
ครับคือในช่วงนี้เข้าใจว่า เดือนนี้ก็ที่ผ่านมาก็เป็นเดือนพฤษภานะครับหลายคนก็พูดถึงเรื่อง
อืม
Sell in May
ครับผมครับ
นะครับมันก็ทำให้ตลาดค่อนข้างผันผวนค่อนข้างเยอะเราก็เห็นกันไปแล้ว
ครับผม อืม
นะครับซึ่งความผันผวนของตลาดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่กับตลาดมายาวนานนะครับเราก็จะเห็นลักษณะนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับแต่เราเชื่อว่าในอนาคตความผันผวนก็อาจจะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงแหละ แต่เรื่องของการลงทุนเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเรามองภาพการลงทุนระยะยาวหน่อยนะครับเราก็สามารถที่จะถือข้ามพวกความผันผวนพวกนี้ไปได้นะครับกับประกอบกับว่ามุมมองของเราเนี่ยเราเชื่อว่าดอกเบี้ยทุกวันนี้มันอยู่ระดับต่ำต่ำมากนะต่ำจนคิดว่าทนกันจะไม่ไหวอยู่แล้วนะครับแล้วก็แนวโน้มดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะเป็นขาขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ลงทุนในตราสารหนี้เนี่ย ผลตอบแทนอาจจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
อาจจะต้องมีการเรื่องของการกระจายน้ำหนักมาลงทุนในตลาดหุ้นมากขึ้นนะครับเราเน้นเรื่องของการ overweight ในตลาดหุ้น ทีนี้พอการ overweight ตลาดหุ้นเนี่ยแน่นอนความผันผวนพวกนี้มันก็จะทำให้เรื่องของพอร์ตมีความผันผวนด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเราเน้นเรื่องของการภาพการลงทุนระยะยาวเนี่ยเลือกอะไรที่คิดว่าเป็นภาพการลงทุนระยะยาวแล้วก็ยึดตามมันนะครับเราก็อาจจะมองข้ามความผันผวนตรงนี้ไปได้เพื่อให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะที่ยาวนะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากนะครับดรสมชัยครับ
ครับสวัสดีครับคุณธนชัยครับ
ครับ ครับดรสมชัยอมรธรรมผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนและลูกค้าสัมพันธ์บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดหรือ KTAM นะครับมาให้ข้อมูลนะครับทั้งเศรษฐกิจ ภายในประเทศต่างประเทศแล้วก็คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการจัดพอร์ตการลงทุนนะครับแล้วก็กองทุนที่น่าสนใจของบลจ.กรุงไทยนะครับทั้งหมดนี้คือรายการ Fund for Fun คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ทุกวันอาทิตย์ในเวลาประมาณบ่ายโมงตรงวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับผมแล้วก็ทีมงานของข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
Kaohoon TV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน